เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ สวัสดีแฟนบอลกองทัพปีศาจแดงทุกท่านนะครับในข่าวประจำวันที่ 5 สิงหาคม วันนี้เรามากันที่ความคืบหน้ากับดีลของนูซามัสลาอุยและก็มาไทส์เดลิก2กองหลังจากบาเยิร์นกันต่อนะครับหลังมีรายงานจากทางฟลาบิสโอโรมาโนล่าสุดเข้ามาในช่วงเช้ามืดที่ผ่านมาว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอาจจะทำการยื่นข้อเสนอขอซื้อตัวทั้งนูซามัสราอุยและก็มาไทส์เดลิกอีกครั้งในวันนี้เลยครับโดยที่ทีมปีศาจแดงของเราก็ได้แจ้งต่อตัวแทนของทั้งคู่ให้รับทราบไปแล้วรวมถึงแจ้งต่อทางบาเยิร์นว่าเตรียมพิจารณากับข้อเสนอรอบใหม่ที่จะยื่นเข้าไปด้วยครับโดยที่เรานั้นก็ทราบไปแล้วจากอัปเดตของฟลาบิสโอโรมาโนก่อนข่าวดังกล่าวว่าทางบาเยิร์นต้องการค่าตัวของทั้งคู่รวมกันที่ 70 ล้านยูโร ซึ่งถ้าจะแยกดีลนั้นก็คือมัสราอุย 20 ล้านยูโร และก็มาไทส์เดลิกอีก 50 ล้านยูโร ทั้งนี้ครับเราก็คงต้องมาลุ้นกันว่าจะมีความคืบหน้าไปในทิศทางไหนกันบ้าง ซึ่งผลก็น่าจะออกมาสักช่วง 1-2 ทุ่ม ว่าผลจะออกมาแบบไหนนะครับ รวมไปถึงว่าจะยื่นไปจริงหรือเปล่าด้วย ก็คงต้องมารอลุ้นกันดูครับ มาต่อกันที่อีกรายงานนะครับจากทางฟลาบิสโอโรมาโนกับดีลการปล่อยตัวอารอนวานบิซากาที่ก็ยังคงค้างคาเพราะว่าทีมขุนค้อนยังไม่ยอมปรับข้อเสนอตามที่เรียกร้องไป ซึ่งกับอัปเดตล่าสุดครับฟาบิซิโอโรมาโนก็ได้ออกมาเผยว่าตอนนี้การย้ายทีมของอารอนวานบิซากาไปยังเวสต์แฮมนั้น คาดว่าจะรู้ผลในสัปดาห์นี้แล้วครับ เนื่องจากว่าเวสต์แฮมได้แจ้งมายังแมนยูไนเต็ดแล้วว่าจะทำการตัดสินใจว่าจะยื่นข้อเสนออีกครั้งหรือเปล่า ภายในสัปดาห์นี้ แต่ทุกอย่างนะครับก็ยังสามารถเกิดขึ้นได้หมดทั้งการยื่นข้อเสนอเข้ามา รวมไปถึงการที่เวสต์แฮมอาจจะมุ่งไปยังเป้าหมายอื่นแทนด้วยครับโดยที่ทีมขุนค้อนเองก็กำลังเร่งปรับเปลี่ยนทีมก่อนเปิดซีซั่นใหม่ ซึ่งพวกเขาเองนะครับก็เจียดเงินไปแล้วกว่า 60 ล้านยูโรในตลาดรอบนี้ กับการคว้าตัวนิคลาสฟูคลูกองหน้าตัวเก่าจากดอร์ทมุนด์และก็รวมไปถึงไคเซนซิโอซัมเมอร์วิลปีกตัวเก่งจากลีดส์ยูไนเต็ดครับ เรามาต่อกันที่ความคืบหน้ากับดีลของมาเนลอูกาเต้จากทางฟลาบิซิโอโรมาโนกันนะครับดีลล่าสุดโรมาโนได้บอกให้แฟนผีต้องใจเย็นกับดีลของอูกาเต้ให้มากๆหน่อย เนื่องจากว่าอาจจะเป็นนักเตะรายสุดท้ายของทีมในตลาดนักเตะรอบนี้ แต่แมนยูไนเต็ดนั้นเอาแน่นอนครับโดยตอนนี้สโมสรกำลังเจรจากับปารีสแซงต์แชร์กแมงกับดีลของอูกาเต้ในหลายกรณี ไม่ว่าจะเป็นการซื้อขาดรวมถึงการยืมตัวก่อน และก็พวกออปชั่นซื้อเข้ามา ซึ่งแมนยูไนเต็ดนะครับจะต้องรอดูสถานการณ์ของ 2 ดีลอย่างนูซามัสราอุย และก็มาไทส์เดลิกที่กำลังเจรจากับบาเยิร์นด้วย ว่าจะสรุปจบจ่ายแบบไหนครับ เพราะมันจะส่งผลต่อดีลของมาเนลอูกาเต้โดยตรงว่าสโมสรจะสามารถซื้อนักเตะรายนี้มาร่วมทีมได้ในรูปแบบไหน เพราะยังมีเรื่องของกฎ Financial Fair Play หรือว่ากฎการเงินที่จ้องตาเขม็งในแต่ละดีลของทีมณเวลานี้ครับ ซึ่งทางโรมาโน่ก็ย้ำนะครับว่าแมนยูไนเต็ดต้องการจะ balance เรื่องนี้ให้สมดุลเพื่อไม่ให้เกิดข้อผิดพลาดขึ้น นั่นจึงทำให้การเจรจาในดีลของอูกาเต้ต้องรอหน่อย ด้วยที่สโมสรก็ได้แจ้งให้นักเตะทราบไปเป็นที่เรียบร้อยครับ เราไปต่อกันที่ดีลของโซฟิยานอัมราบัตกันบ้างนะครับที่ตอนนี้กลับไปรายงานตัวกับฟิออเรนติน่าเป็นที่เรียบร้อย พร้อมกับอนาคตที่เขาเองก็ยังยืนยันต้องการว่าจะออกจากทีมม่วงมหากาฬ ซึ่งกับรายงานล่าสุดจากทางฟาเนติกสื่อดังแดนไก่งวงตุรกีนะครับก็ได้ออกมายืนยันว่าเฟเนบาเช่ได้ทำการเพิ่มข้อเสนอจาก 10 ล้านยูโรมาเป็น 12 ล้านยูโรเพื่อขอซื้อตัวกองกลางวัย27 ปีรายนี้มาร่วมทีมแล้ว อย่างไรก็ตามนะครับกับข้อเสนอดังกล่าวก็โดนปัดทิ้งไปเรียบร้อยแล้วเช่นกัน ด้วยที่ก็มีรายงานเพิ่มเติมนะครับว่าฟิออเรนติน่าต้องการเพิ่มอีกอย่างน้อย 3 ล้านยูโรหรือว่าตัวเลขกลมๆก็คือ 15 ล้านยูโรเพื่อปล่อยอัมราบัตออกไปครับและตอนนี้แว่วๆมาว่าสโมสรนาโปลีก็เริ่มสนใจอัมราบัตเช่นกันด้วย เรามาต่อกันที่บทสัมภาษณ์ของรุดฟานิสเตรอยที่ได้ออกมาพูดถึงประสบการณ์จากสมัยค้าแข้งที่มีผลต่อมุมมองของเขามากที่สุด หลังจากหันมาเอาดีกับการเป็นโค้ชอยู่ในตอนนี้โดยรุดนะครับได้ออกมาเปิดเผยว่าการสร้างความสัมพันธ์กับนักเตะนั้น คือสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับการเป็นโค้ชที่เขาได้เรียนรู้มาจากทั้งเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันและก็รวมถึงเซอร์บ๊อบบี้ร็อบสันเพราะนั่นมันจะทำให้การทำงานร่วมกับนักเตะในความดูแลเกิดประสิทธิภาพสูงสุด เพราะเขาเองก็เคยได้รับสิ่งเหล่านี้จากสมัยเป็นนักเตะในความดูแลของ2ตำนานกุนซือมาแล้วนั่นเองครับ ด้วยรุดฟานิสเตรอยก็ได้ให้สัมภาษณ์กับเรื่องราวดังกล่าวผ่านทางเดอะการ์เดียนว่า สิ่งสำคัญที่สุดที่ผมได้จากการร่วมงานกับเซอร์บ๊อบบี้ร็อบสันและก็เซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันก็คือความสัมพันธ์ของพวกเขากับนักเตะแต่ละคนที่ค่อนข้างจะแน่นแฟ้น พวกเขารู้จักและก็สนิทกับนักเตะทุกคนเลยล่ะ บรรดานักเตะนั้นไม่ใช่แค่นักฟุตบอล พวกเขาก็คือคนคนหนึ่งพอคุณสร้างความสัมพันธ์ขึ้นมาแล้วคุณก็จะเค้นสิ่งที่ดีที่สุดจากพวกเขาออกมาได้ และจากนั้นคุณก็ช่วยปั้นเส้นทางอาชีพของพวกเขา ซึ่งผมไม่เคยปล่อยให้สิ่งเหล่านั้นหายไปจากความคิดของผมเลย มันเป็นการเรียนรู้ที่ผมจะไม่มีวันลืมเด็ดขาด เซอร์บ๊อบบี้ร็อบสันและก็เซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันไม่ได้สอนคุณโดยตรง แต่คุณจะรับรู้และก็เรียนรู้ได้เองจากสิ่งที่พวกเขาทำให้เห็นในแต่ละวัน ในการดูแลเหล่านักเตะบางครั้งก็ต้องเล่นไม้แข่งกับพวกเขาบ้าง และบางครั้งคุณก็ต้องโอบกอดพวกเขาเช่นกัน การทำทั้งสองอย่างคือเรื่องสำคัญเลยล่ะ แต่สิ่งสำคัญที่สุดก็คือคุณต้องซื่อตรง และก็ตรงไปตรงมาอยู่เสมอกับเหล่านักเตะ เมื่อคุณมีความรู้ในการจะเป็นนักฟุตบอลที่ดี และอะไรคือสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับการอยู่ในระดับท็อป คุณก็ต้องแบ่งปันกับเหล่านักเตะ และในฐานะโค้ชแล้วคุณต้องพยายามช่วยให้นักเตะไปถึงเป้าหมาย และพอคุณเห็นเหล่านักเตะดาวรุ่งที่คุณปั้นขึ้นมาพัฒนาตัวเองได้แล้วนั้น มันก็ทำให้คุณภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่ง ซึ่งผมเคยประสบกับตัวเองมาแล้วตอนอยู่ที่ฮอลแลนด์ และมันก็ทำให้ผมมีความสุขมากจริงๆ เรามาต่อกันที่บทสัมภาษณ์ของเจดอนซันโชแนวรุกวัย24 ปีของทีมนะครับ ที่ในช่วงซัมเมอร์นี้กลับมาจากการยืมตัวจากดอร์ทมุนด์และก็มีส่วนร่วมกับทีมในโปรแกรมปรีซีซั่นที่อเมริกาอย่างเต็มที่ ซึ่งเขาเองก็ยอมรับนะครับว่าการกลับมายังแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรอบนี้ หลังจากเคยมีปัญหาบาดหมางกับกุนซือเอริค เทนฮากมาก่อน เขาไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยครับ แถมก็ยังมีความสุขมากๆที่ได้กลับเข้ามาสู่ทีม ได้เจอกับบรรดาเพื่อนร่วมทีมรวมไปถึงการได้มาทัวร์กับทีมที่อเมริกาครั้งนี้ด้วยครับ โดยเจดอนซันโชก็ได้กล่าวกับเรื่องราวดังกล่าวผ่านทาง MUTV ว่า แน่นอนว่าผมมีความสุข 100% 100% เลยล่ะผมดีใจมากๆที่ได้กลับมายังสโมสรอีกครั้งมันเป็นเรื่องที่ดีที่ได้เพลิดเพลินกับสภาพอากาศที่อเมริกาได้กลับมาอยู่กับเพื่อนๆอีกครั้งมันดีจริงๆนะและผมก็ชอบสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆในอเมริกาด้วยแน่นอนว่าเมื่อผมมีเวลาว่างผมก็มักจะมาที่อเมริกาและนี่ก็เป็นสถานที่แห่งหนึ่งที่ผมชอบเดินทางมาฝึกซ้อมก่อนปรีซีซั่นดังนั้นการได้กลับมาที่นี่จึงเป็นเรื่องที่ดีแต่ผมก็คงจะพูดได้ไม่เต็มปากหรอกว่าที่นี่เหมือนบ้านแต่แน่นอนว่าที่นี่เป็นสถานที่ที่ยอดเยี่ยมและก็หวังว่าเราจะได้มาอีกในปีต่อๆไป เรามาปิดท้ายกันที่เรื่องของเปโดรเนโตปีกตัวเก่งของทีมหมาป่าวูฟแฮมตันที่เคยมีข่าวลือร่วมกับแมนยูไนเต็ดเป็นระยะแต่ทว่าซัมเมอร์นี้ดูเงียบๆไปครับอย่างไรก็ตามครับทางแกรี่โอนิลกุนซือของทีมหมาป่าก็ได้ออกมาแย้มล่าสุดให้บรรดาบิ๊กทีมหูผึ่งเมื่อเขายืนยันว่าพร้อมจะปล่อยตัวปีกตัวเก่งวัย24 ปีชาวโปรตุเกสรายนี้ออกจากทีมหากว่ามีข้อเสนอที่น่าสนใจเข้ามาในตลาดนักเตะรอบนี้โดยแกรี่โอนิลนะครับได้ให้สัมภาษณ์เรื่องนี้ผ่านทางเดลี่เมลว่าผมรู้ว่าเขาเก่งแค่ไหนและผมรู้ว่าเขาจะทำได้ดีแค่ไหนด้วยหากเขาอยู่กับสโมสรใหญ่ที่มีองค์ประกอบครบถ้วนแน่นอนว่าผมอยากจะให้ทีมของเราประสบความสำเร็จเหมือนกันเพื่อที่จะรั้งให้เขาอยู่กับเราต่อซึ่งตอนนี้ผมบอกได้แค่ว่ายังไม่มีข้อเสนอจากทีมไหนยื่นเข้ามาอย่างเป็นทางการถึงเขานะแต่แน่นอนว่าเขาอยู่ในจุดที่ดีมากเราทั้งสองฝ่ายคุยกันแบบผู้ใหญ่เราคุยกันแบบผู้ใหญ่เราคุยกันแล้วว่าถ้ามีข้อเสนอก้อนโตมาจากสโมสรชั้นนำมันก็ไม่มีใครสามารถมาขวางเปโดรเนโตให้ย้ายทีมรอบนี้ได้อย่างแน่นอน ใครดูจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กับพวกเรานะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ